สำหรับใครนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ห้ามพลาดเลยค่ะ ในงาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะคะ มีทั้งเปิดตัว มีทั้งนำเรื่องของรถ เอ็กซ์ อาร์ ที Concept รุ่นนี้นะคะ มาโชว์ให้ทุกคนได้ยลโฉมกันในงานของเราค่ะ แคมเปญจะมีอะไรบ้างนั้นรายละเอียดคอนเซปต์ปีนี้ไปฟังกันเลยค่ะ จากคุณมิสเตอร์ทาคาโอะคาโตะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น กันค่ะ
โดยมิสเตอร์ทาคาโอะ คาโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส คอร์ปอเรชั่น ได้เปิดเผยว่าภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ได้นำเสนอ มิตซูบิชิ เอ็กซ์ อาร์ ที Concept รถต้นแบบของรถกระบะไทรทันโมเดลใหม่ สอดคล้องกับแผนงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่มีความสำคัญสำหรับ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ในการเร่งสร้างการเติบโตทางธุรกิจในภูมิภาคอาเซียนด้วยแผนการเปิดตัวไทรทันรุ่นใหม่ และ Compact เอส ยู วี รุ่นใหม่ โดยไทรทันรุ่นใหม่ซึ่งจะเป็นเจเนอเรชันที่ หก จะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคันเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี และยังอยู่ในระหว่างการทดสอบในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนการเปิดตัวในประเทศไทยภายในปีงบประมาณนี้ ทั้งจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ในภูมิภาคอาเซียน โอเชียเนีย และตลาดอื่นๆทั่วโลกเป็นลำดับ โดยเมื่อเร็วๆนี้ Mitsubishi Motors Corporation ได้ประกาศแผนธุรกิจระยะกลาง สาม ปี ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อแผน Challenge สองพันยี่สิบห้า ในการดำเนินธุรกิจในอนาคต ซึ่งนโยบายหลักๆ นั่นคือการมุ่งสู่เป้าหมายยอดจำหน่ายรถยนต์ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน คัน การขับเคลื่อนสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน การเปิดตัวรถยนต์ สิบหก รุ่นภายใน ห้า ปีนับจากนี้ และในจำนวนนี้จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ เอ็กซ์ อี วี ถึง เก้า รุ่น ขณะที่ตลาดประเทศไทยถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นับจากนี้เกือบทุกปี Mitsubishi Motors มีแผนจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงจะมีการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อยกระดับบทบาทของ Mitsubishi Motors ในตลาดประเทศไทย